วันนี้ร้านคำล่าไม้เก่าพามาชมงานผลิตไม้เต็งคุณภาพ ที่รวมทั้งประตู หน้าต่าง วงกบ และจั่วช่องลม พร้อมส่งใช้งานได้ทันทีค่ะ รายการในชุดนี้ประกอบด้วย ชุดประตูบานเฟียมไม้เต็ง ขนาด สามร้อยสิบคูณสองร้อยสิบหก เซนติเมตรจำนวน หนึ่ง ชุด ดีไซน์โมเดิร์น เปิดกว้างได้เต็มที่ใช้งานสะดวก ชุดประตูบานเลื่อนเดี่ยว ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคูณสองร้อยสิบหก เซนติเมตรจำนวน หนึ่ง ชุด เปิดปิดลื่นไหล ประหยัดพื้นที่เหมาะกับงานบ้านสมัยใหม่ ชุดหน้าต่างบานเปิดเรียงขนาด สองร้อยเก้าสิบคูณสองร้อยสิบหก เซนติเมตรจำนวน หนึ่ง ชุด ชุดหน้าต่างบานเปิดเดี่ยวขนาด ห้าสิบหกคูณหนึ่งร้อยสามสิบหก เซนติเมตรจำนวน สอง ชุด ชุดหน้าต่างบานเลื่อนคู่ขนาดตั้งแต่ สองร้อยถึงสองร้อยเจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยสามสิบหก เซนติเมตร รวมทั้งหมด สอง ชุด เปิดได้กว้าง สามารถระบายอากาศได้ดี และรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ จั่วช่องลมขนาด หกสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรจำนวน สอง คู่ วงกบขนาด แปดสิบคูณสองร้อย เซนติเมตร พร้อมติดตั้ง ไม้ทุกชิ้นในชุดนี้ผลิตจากไม้เต็งเนื้อแข็งแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านการไสขัดแต่งผิวเรียบร้อย พร้อมส่งใช้งานทันที เนื้อไม้แน่น แข็งแรง ทนปลวก ทนชื้น อายุการใช้งานยาวนานหลายสิบปี งานชุดนี้จัดส่งให้คุณลูกค้าที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ทางร้านขอขอบคุณคุณลูกค้าที่ไว้วางใจใช้ไม้จากร้านคำล่าไม้เก่ามากค่ะ เรารับผลิตตามแบบขนาดเฉพาะและจัดส่งทั่วประเทศ สามารถส่งแบบมาให้ประเมินหรือแจ้งขนาดที่ต้องการได้เลยนะคะ